สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะ สุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องน้องแทนพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาน้องแทนไปหาหมอพี่น้อง เพิ่นไอบ่เซาก็เลยย้านนั่น อันนั้นก็เลย แต่ว่าฮากยมฮากยาก็ยาไอ้นั่นไปกระตักไปกระตักอยู่ เป็นทุกอย่างก็ยังบ่เซา ฮากยาพื้นเมืองก็หาให้กิน ก็ยังบ่เซา ก็เลยสิพาน้องแทนไปหาหมอพี่น้องเอ้ย เพิ่นไอยามกลางเว็นน่ะเพิ่นพออยู่อยู่ แต่ว่ายามมื้อแลงมาค่ำมาแล้วเวลาสินอนน่ะเพิ่นไอนี่ ก็เลยสิพาน้องแทนไปหาหมอพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งอยู่น่ะ หำเอ้ย หำ พี้ลูกพี้ เอ้ย ยิ้มเป้ยๆ เอ้ย
พาหมาน้อยไปหาหมอ
พาหมาน้อยไปหาหมอ พ่อน้องแทนว่า พาลูกชายเทวดาไปหาหมอ
เดี๋ยวก็หวัด เดี๋ยวก็ไอ
อากาศมันเปลี่ยนตลอด มื้อคืนละ <coughs> มื้อวานนี่ฮ้อน มื้อนี้เย็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเพิ่นกะ เขากะปรับโตนำบ่ทันเนาะ ผู้ใหญ่มันยังพอแฮงเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนกะไอ ลูกกะไอ แม่กะไอ ไออยู่เบิดคืน ติดนำน้องแทนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่กะเฮ็ดน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่นให้เพิ่นกิน เฮ็ดให้เพิ่นกิน เฮ้ย ผ้าปิดดังให้ลูก ปิดตาให้น้องแน่ โพดโพแล่นไวเนาะ สิพาไปทางใด
มีแล้วเนาะ
<coughs> ยายมีเด้อว่าซะ โอ้ย ยามใดเด้เนาะ
ไปจอดในตลาดเพื่อน
<laughs>
ไปนอน
ไปไกลนอนนะ พ่อน้องแทนเพิ่นก็ขับรถใหญ่ ขับรถนี่ก็เพิ่นก็เป็นคือกัน ตอนเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นก็ แม่น้องแทนนี่แหละพี่น้อง น้องแทนยังบ่ทันพอเดือนซ้ำ <coughs> พาน้องแทนไปตลาด พาขี่รถใหญ่ไปเลย น้องแทนก็นอนหลับ ยังบ่ทันได้พอเดือนซ้ำ ดีใจขนาดถ้าได้ออกจากเฮือนแหละ ถ้าได้ขี่รถแหละดีใจขนาดเลย
ไปบ่ได้ย้านโลก
ไปไกลบ่ได้ดอก อยู่แต่ในเขตบ้านเฮานี่แหละ
ไก่ ไก่
ไก่ลูกไก่
ไก่ตี ไก่ตี
ถามพ่อ เห็นนั่นอิหยังแนวงามๆ แหละอ้างพ่อพี่น้องเอ้ย คู่มื้อนี่นะ ได้หยังมาก็อ้างพ่อ ย้านแต่พ่อเพิ่นบ่ฮู้ ซะสิว่าลูกพ่อเนาะพี่น้อง
ถ่ายน้ำมันเครื่องรถ บ่ไหว
อีหยัง อีหยังเอ่ย
คือถ่ายน้ำมันเครื่อง
โลกทางไหนโลกทางนี้ เอาเพื่อมาหันกระถ่ายแล้วก็แม่นบ่
ถ่ายก็มันได้
เอาทางมือนั่นน่ะ ใกล้สิฮอดเฮือนหมอแล้วพี่น้อง เออเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มื้อน่ะมื้อ โอ๊ย ปากซ่องก็ขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องปิดเมืองเลย หือเลยเบิ่งคือพอหมอคือเป็นตาสิบ่อยู่แท้
จะไปหายาให้ลิ้นนะ หมอนะ
มีเวลาเขาคือ ไป แต่นั่นละ อันว่ามันติด
สบายดีปะลุง
นั่งใกล้กันมันก็ติด
ปะลุงนะ สบายดีปะลุง ปอดขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง พอเพิ่นอ่านเนี่ยก็คืน
ปอดขึ้นอีกละ
ปอดขึ้น
ยายังไปกินอีกละ
ยาซ่อมปอด ยาซ่อมปอดพี่น้องเลยยาลดปอดนะเพิ่นนั่นแหละ
คือกันดิ
ฮะ
คือกันบ่ล่ะ
บ่ บ่ได้คือกัน อันนี้ยาลดไข้สละหัวยอง
เอาเบิด
เอาเฮา ยังบ่หลาย
หำ
มาเมื่อย ปอดเพิ่นขึ้นพี่น้องเลย ขึ้นหน่อยหนึ่ง ขึ้นบ่แห้งเดี๋ยวก็เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย
ปกติน่ะคนมาแบบนั้น
ฝาปิดปอปิดปากก็เขาบ่ได้ใส่
มาในกลุ่มที่
ตายเมีย
เมื่อมัน ถูหญ้านะไหมลูก ถูหญ้าไว้ ว่าแม่น้องแทนก็ยังบ่ได้อันนั้นเลยพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็ พาน้องแทนมา มาตอน เจ้าพี่น้อง มาทางคนที่เลย มาทางไหน
น้องแม่มินนี่
บ้านปากใหญ่เลยพี่น้องบ้านน้อยปากใหญ่สิเลย
บ้านน้องมินนี่
บ้านน้องมินนี่ เดี๋ยวบ้านน้องมินนี่เพิ่นสิลงทั้งลูกอันนี้เพิ่นอันนี้ขึ้นมาเทิงพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงลมบ่พี่น้องพอน้องแทนขับรถ กลับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ปอดเพิ่นขึ้นน้อยหนึ่งก็บ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นหลาย <laughs> แม่น้อง แบบเพิ่นไอยามก็เว้นนี่เพิ่นพออยู่แต่ว่ายามก็ขึ้นมาแล้วเพิ่นไอเพิ่น อันน่ะพี่น้องเอ้ย ยามก็ขึ้นมาก็เวลาเพิ่นสินอนนะแบบ ประมาณ8 โมง 7 โมง 8 โมงแลงนี่แหละพี่น้อง ก็ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนี่แหละเนาะพี่น้อง
ไม่ใหญ่
เพิ่นก็ไอเพิ่นก็ อันนะ
บ่
เพิ่นไอ
มาไม่ใหญ่บ่ มาไม่ใหญ่นี่
แล้วก็ ว่า แม่น้องแทนไอคือกันนั่นแหละ
เมื่อบ่ ยังเมื่อจำบ่
ตาสิหลับแล้ว ตื่นตั้งแต่ดึกๆ แม่ตื่นก็ตื่นนำโลด แม่ติงก็ติงนำโลด ฮอดห้วยฮอดฮ่อง เมื่อกี้นะมันเป็นห้วยพี่น้อง แล้วบัดนี้เขาเฮ็ดทาง อันนี้ห้วย น้ำมานี่ย่านแก่งไปเลยอยู่นี่ เป็นห้วย เป็นห้วยใหญ่ค่ะ เฮ็ดทางผ่านไปเลยแล้วนี่ ได้ยาซ่อมปอดมา ยาดีปอดเพิ่นนั่นแหละ ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย
เฮ้ย น่านะ
ยังก็เว้นนะเพิ่นพออยู่พี่น้อง ไอยังก็เพิ่นพออยู่ แต่ค่ำมาแล้วจะแม่นหยัง ก็เลยพาน้องเพิ่นไปหาหมอแน่ได้ค่ะ แม่นแท้ก็ได้ลาคลิปเพียงเท่านี้นะเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดติดตาม
ปลาลุงนะ สวัสดีปลาลุง ตุญา ตุญาก่อน ตุญา ตุญา